ไม่อยากแต่งงาน แปด นักแสดงหญิงคบหากับแฟนหนุ่มมานานหลายปี แต่ไม่มีแผนวิวาห์ร่วมกัน เผยสาเหตุไม่อยากจัดงานแต่ง บางรายถึงขั้นไม่อยากมีลูก จันจิ จันจิรา ยังคงยืนยันคำตอบเดิมแม้จะคบหากันเกือบสิบปีแล้วของสาวจันจิ จันจิรา และแฟนหนุ่มมาริโอ เมาเลอร์ เป็นคู่ที่ทำเอาแฟนคลับลุ้นกันอยู่ตลอด เพราะทั้งสองไม่ค่อยมีรูปคู่ออกมาให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่ารักหวานแหววมากยิ่งขึ้น เพราะทั้งสองเริ่มลงรูปคู่กันมาให้ได้เห็นกันบ้างแล้ว ซึ่งสาวจันจิเคยเปิดเผยว่าไม่อยากแต่งงาน ไม่ได้อยากมีงานแต่ง ไปงานแต่งหลายงานแล้วรู้สึกสนุก แต่ใช้เงินเยอะ ถ้าอนาคตอยากมีงานแต่งก็ค่อยว่ากันตอนอายุ สามสิบห้า ตอนนี้เพิ่งจะ สามสิบเอ็ด ยังไม่ได้คิดเลยเก็บเงินไว้ก่อนทางนี้ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา จันจิได้ไปร่วมงานแต่งของสาวนัตตี้ ก็ได้รับช่อดอกไม้ทำเอาหลายคนลุ้นว่าหรือจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ แต่จันจิก็ออกมาบอกว่าการรับดอกไม้ในงานแต่งไม่ใช่อยากแต่งงานนะคะ มันคือศึกระหว่างเพื่อนเจ้าสาว เป็นการยืนยันเหมือนเดิมว่ายังไม่มีแผนเรื่องงานแต่ง หนูนาหนึ่งธิดา คบหากันเข้าปีที่เก้าแล้วของนักร้องนักแสดงสาวหนูนาหนึ่งธิดากับแฟนหนุ่มอย่างจูเนียร์กรวิทย์ ซึ่งคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่หลายๆคนบอกว่าน่ารักมาก ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เข้ากัน ชื่นชอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน คบหากันมาข้ามอาถรรพ์เจ็ดปีมาได้ แฟนคลับต่างก็รอลุ้นเรื่องงานแต่ง แม้ด้วยภายนอกทั้งสองจะยังดูเด็กกันอยู่ แต่ก็อายุ สามสิบ กันทั้งคู่แล้ว มีช่วงหนึ่งที่ทั้งสองได้ลงคลิปคล้ายกับโมเมนต์จะถูกขอแต่งงานจนเกิดดราม่าด้วยว่าไม่ได้ขอจริงๆ เหมือนแค่ฝ่ายชายแกล้งมากกว่า ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าเห็นใจหนูนา เพราะมันคือโมเมนต์ครั้งหนึ่งในชีวิตไม่อยากให้มาแกล้งกัน แต่งานนี้หนูนาเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าแค่คอนเทนต์เพราะคุยกันแล้ว ส่วนเรื่องงานแต่งงานนั้นที่บ้านก็อยากให้แต่งเพราะเขาหัวโบราณ แต่เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่พร้อม มีคิดไว้บ้างแต่ยังอยากทำอะไรหลายๆอย่าง ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ ยุคนี้ไม่ใช่แต่งงานแค่ฉันรักเธอเธอรักฉัน มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็เรื่องเงิน เรื่องเศรษฐกิจ อนาคต มันต้องคิดเยอะไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียว แอนทองประสม ถือได้ว่าเป็นคู่รักที่คบหากันยาวนานมาก ไม่แต่งงานกันสักทีของแอนทองประสมและเอธินพันธ์ ทุกอย่างเหมือนคนในครอบครัวกันแล้ว แต่ไม่มีงานวิวาห์ให้ได้เห็น ซึ่งเธอเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากมีคนถามเรื่องงานแต่งงานด้วยว่าจะมีเกิดขึ้นหรือไม่ เจ้าตัวก็ได้บอกว่าไม่แต่งแล้ว บอกเลยว่าไม่แต่ง เพราะว่ามันไม่ทันแล้ว เล่นตัวเยอะไปเขาก็ไม่ขอแล้ว ให้เรื่องมันเงียบไปเลยดีกว่า คุยกันแล้วว่าเราคบกันแบบนี้ไปก็ได้ เป็นห่วงเป็นใยกันไป ดูแลกันไป ตอนนี้เหมือนเพื่อนเหมือนคนในครอบครัวกันไปแล้ว เราจะเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรมันก็ไม่มีเพราะมันเกินคำว่าเพื่อนไปแล้ว เหมือนเป็นคนที่อยู่ด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยกัน อยู่ในครอบครัวเดียวกัน ถ้าเขาไม่ได้นอกใจเราก็ไม่คิดจะไปไหน แต่ในอนาคตไม่รู้จะมีพิธีอะไรใหม่ ทุกวันนี้ใช้คำว่าแฟน ไม่ใช่คู่ชีวิต ผู้หญิงส่วนใหญ่ฝันอยากแต่งงาน แต่แอนไม่ได้อยากมีตรงนั้น ไม่ได้อยากที่จะมีงานแต่ง แต่ทำตามขั้นตอน แต่ตอนนี้ขอเป็นแบบนี้กันไปก่อน แกนกรภัสสร เป็นข่าวสนั่นวงการอยู่ในช่วงหนึ่ง หลังจากที่ความสัมพันธ์ของคู่รักสายฮาต้องจบลงแกนกรภัสสรและเด่นคุณงามเนตร หลังจากทั้งสองคบหากันมาถึง สี่ ปีแล้ว ก็ได้จบความสัมพันธ์กัน ซึ่งก็ได้มีข่าวลือที่บอกว่าสาเหตุที่เลิกกันเป็นเพราะเด่นคุณอยากแต่งงานมีลูกมีครอบครัว แต่ทางแกนนั้นยังไม่พร้อม งานนี้สาวแกนเลยออกมาบอกว่าเป็นเพราะไลฟ์สไตล์ของเราทั้งสองคนที่แตกต่างกัน ความคิดเปลี่ยนไปจากตอนแรกยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องของการแต่งงาน แต่ส่วนตัวเป็นคนไม่อินเรื่องการแต่งงานมีลูกและสร้างครอบครัว เคยออกมาโพสต์ในทวิตเอาไว้ด้วยว่าฉันเป็นส่วนน้อยของผู้หญิงหรือเปล่านะที่ไม่ได้อินกับการแต่งงานขนาดนั้น ไม่ได้ฝันว่าจะต้องมีลูกสร้างครอบครัว แค่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคนที่เรารักไปเรื่อยๆ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องมีพิธีรีตองหรือการวางแผนใช้ชีวิตแบบเป๊ะขนาดนั้น แค่ทำให้มันมีความสุขในทุกๆวันก็พอแล้ว พิมฐาฐานิดา ความคิดที่สวนทางกันหลังจากที่สาวพิมฐาได้ชวนแฟนหนุ่มอย่างแบงค์ทิติมาทำคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube กับการทดสอบลองเลี้ยงลูกหนึ่งวัน ทางแบงค์อยากทำธุรกิจเพื่ออนาคต อยากมีครอบครัว อยากมีลูก แต่ในขณะที่พิมฐากลับบอกว่าตัวเองไม่ได้อยากมีลูก ชวนลูกพี่สาวมาทำคอนเทนต์นี้ช่วยกันเลี้ยงเด็กว่ามันจะเป็นยังไง ก็สนุกดี แต่ความคิดยังเหมือนเดิม พอรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยเก่งกับเด็กสักเท่าไหร่ ถามว่าอยากมีลูกไหม ส่วนตัวไม่เคยคิดจะมี ถ้าถามว่าคิดจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันไหม ยังไม่รู้ว่าจะชัดเจนในแบบเส้นเดียวกันหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกแค่ว่ายังไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนรู้กันไป มันต้องมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ ไม่ได้มานั่งแค่ว่าแต่งงานและต้องมีลูก เพราะใจเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เลยไม่รีบ อัมพัชราภา ใครๆต่างก็อยากให้สาวอ้ำมีงานแต่งงานกันมาก เพราะอยากเห็นงานวิวาห์อลังการของตัวแม่แห่งวงการบันเทิงไทย ซึ่งปัจจุบันสาวอ้ำโสดสนิท แม้จะมีข่าวลุ้นรีเทิร์นบ้าง แต่ก็ยังไม่ปักใจ ซึ่งเธอก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องงานแต่งด้วยว่าอยากมีครอบครัว อยากสร้างครอบครัว แต่ไม่อยากแต่งงาน ไม่เคยวาดฝันเอาไว้เลย กลัวเหนื่อย ไม่ชอบทำอะไรที่มันเหนื่อย ไม่เคยคิดว่าต้องมายืนใส่ส้นสูงต้อนรับแขก ไปงานแต่งมาหลายงานแล้วยังไม่คิดเรื่องนี้ อยากมีคู่ อยากมีครอบครัว แต่ไม่คิดเรื่องงานแต่งงาน ครูเงาะรสสุคน วิทยากรชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทยที่แม้จะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วรอบหนึ่ง แต่เมื่อมีรักครั้งใหม่ก็ไม่ขอแต่งงาน ล่าสุดครูเงาะได้เจอกับรักแท้เป็นหนุ่มนักธุรกิจชาวอินเดีย คบหากันมาเกือบสิบปีแล้ว แต่ก็ได้ออกมาเปิดใจเรื่องที่บอกว่าไม่อยากแต่งงาน ทางพิธีกรได้สอบถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่อยากแต่ง ครูเงาะก็ได้บอกว่าเคยแต่งงานแล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็นแบบนี้หรองานแต่ง พอรู้สึกว่ามันคือ wedding มันคือการแต่งงานหรือชีวิตคู่ที่เรากำลังวิ่งหา เราหาชีวิตคู่เราก็คุยกันเลยว่า หนึ่ง เสียเวลามาก เหนื่อยมาก ต้องเอาเงินเทลงไปเยอะแบบอะไรไม่รู้ไร้สาระ บางทีใครก็ไม่รู้มา เราก็ไม่ได้รู้จักทุกคน เราให้พ่อให้แม่ให้ผู้ใหญ่เรารับรู้ดีกว่า แล้วเราก็อยู่กันเลย แล้วแทนที่จะเอาเงินตรงนั้นไปละลายแม่น้ำ เอามาสร้างครอบครัว มาสร้างธุรกิจของเราดีกว่า แต้วณฐพร ความรักที่หวานแหววจนหลายๆคนอิจฉาสำหรับนางเอกอย่างแต้วณฐพร ที่เธอได้คบหาดูใจกับไฮโซไน ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็เคยบอกว่าอยากมีลูก เนื่องจากมันเป็นธรรมดาของผู้หญิงหลายๆคน เหมือนเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในชีวิตที่ต้องได้เจอ แต่ยังไม่คิดจะแต่งงาน ไม่มีเซนส์ว่าฝ่ายชายจะเซอร์ไพรส์ขอเรา ถ้าเขามาขอก็ไม่แน่ใจว่าจะพร้อมหรือไม่ ต้องค่อยๆดูกันไป ยังไม่สามารถตอบได้ว่าพร้อมหรือยังเรื่องงานแต่งงาน มีความกังวลหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดี